ดู เช็ค คลิปที่โดนปิดเสียง พร้อมวิธีการแก้ไข ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการตรวจสอบคลิป Reels ที่เราได้ทำการลงไปแล้วคลิปเนี่ยถูกปิดเสียงนะคะ แล้วก็จะมาบอกวิธีการมาที่ Facebook จากนั้นให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ และให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราค่ะ จากนั้นไปที่คำว่าวิดีโอ วิดีโอ กดแตะเข้าไป จากนั้นเลือกต้องตรวจสอบ ต้องตรวจสอบ และมันก็จะขึ้นปรากฏคลิปที่เราถูกปิดเสียงนะคะ ก็จะมี 2 คลิปของน้ำเนาะ ทีนี้ก็ให้เรากดแตะเข้าไปที่คลิปที่เราต้องการจะแก้ไขเสียง จากนั้นให้เรากดไปที่จุดวงกลม 3 จุดค่ะ จุดวงกลม 3 จุด และให้เราไปที่เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียง จากนั้นกดดำเนินการต่อ และให้เราเลือกเสียง เสียงนี้ก็แล้วกัน จากนั้นพอเราได้เสียงแล้วให้เรากดอัปเดตเสียง เขาก็จะขึ้นเสียงทั้งหมดในคลิป Reels ของคุณจะถูกแทนที่ด้วยแทร็กเสียงนี้ ให้เรากดอัปเดต เขาก็จะขึ้นใช้เวลาสักครู่ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะแก้ไขได้ไหม โอเคค่ะ พอเรากดย้อนกลับแล้วก็รีเฟรชไปหนึ่งที จากนั้นกดเข้ามาที่ต้องตรวจสอบใหม่ คลิป Reels เมื่อสักครู่ก็หายไปนะคะ